Breaking News ครับทุกคน หลังจากที่เงียบหายไปนาน ในที่สุด แมตต์ รีฟก็เริ่มขยับตัวแล้ว และขยับทีสะเทือนทั้งวงการ เมื่อสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง Variety และ Screen Rant ออกมายืนยันสองข่าวใหญ่พร้อมกัน หนึ่ง คือการกลับมาของตัวตลกเจ้าชายแห่งอาชญากรรมที่เรารอคอย และ สอง คือการข้ามจักรวาลซุปเปอร์สตาร์จากมาเวลที่จะมารับบทวายร้ายระดับไอคอนในเมืองก็อตแทม วันนี้ WorldTalkT จะพาคุณไปแกะรอยข่าวลือ วิเคราะห์ตัวละคร และดูว่า The Batman Part ทู ที่จะฉายตุลาคม สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ มันจะดาร์กและเดือดขนาดไหน ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวลือแรกที่ทำเอาแฟน ดี ซี เนื้อเต้น Barry Keoghan ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะกลับมารับบท The Joker ใน The Batman Part ทู ครับ ต้องย้อนความกันนิดนึงครับ ในภาคแรกเราเห็นเขาแค่แวบเดียวในฐานะ Unseen Arkham Prisoner ที่คุยกับ The Riddler ตอนจบ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆไฮจริงๆ คือฉาก Delete Scene ที่แมตต์ รีฟปล่อยออกมาทีหลังครับ ฉากนั้นโชว์ให้เห็น Joker ที่มีแผลผุพอง เละเทะ และดูป่วยยิ่งกว่าเวอร์ชั่นไหนๆ เคมีระหว่างเขากับแบทแมนของโรเบิร์ตแพตตินสัน มันไม่ใช่แค่ฮีโร่จับผู้ร้าย แต่มันเหมือนฮันนิบาลเลกเตอร์กับคาริสสตาร์ลิงครับ คือแบทแมนต้องไปปรึกษาปีศาจเพื่อจับปีศาจอีกตัว การกลับมาครั้งนี้ Screen Rant วิเคราะห์ว่าเขาอาจจะไม่ใช่วายร้ายตัวหลักของภาคสองครับ แต่น่าจะกลับมาในฐานะตัวละครสมทบที่มีบทบาทสำคัญที่คอยปั่นหัวแบทแมนจากในคุก หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแหกคุกอาคัมครั้งใหญ่ เพื่อปูทางไปสู่ภาคสาม แต่ไม่ว่าบทจะเยอะแค่ไหน การได้เห็น Barry Keoghan ปล่อยของอีกครั้ง คือกำไรคนดูล้วนๆครับ มาต่อที่ข่าวเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครคาดคิด Sebastian Stan หรือที่เรารู้จักกันดีในบทบักกี้บาร์หรือ Winter Soldier จาก เอ็ม ซี ยู มีรายงานว่าเขากำลังเจรจาเข้าร่วมจักรวาล ดี ซี ยู ของแมตต์ รีฟครับ แม้ทาง Warner Brothers จะยังไม่ประกาศชื่อตัวละครอย่างเป็นทางการ แต่สื่อทั่วโลกและวงในต่างฟันธงไปในทิศทางเดียวกัน บทที่เขาจะได้รับคือ ฮาร์วีย์ เดนท์ หรืออัยการหนุ่มผู้ผดุงความยุติธรรม ก่อนจะกลายเป็น Two-Face นั่นเองครับ ทำไมต้อง Sebastian Stan ถ้าเราดูจากผลงานที่ผ่านมาอย่าง ไอทอนยาหรือเฟส หนังฆาตกรโรคจิตในดิสนีย์พลัส เราจะเห็นว่าเขาเก่งมากในการรับบทตัวละครที่มีบุคลิกสองบุคลิกครับ เขาสามารถเล่นเป็นหนุ่มหล่อที่มีเสน่ห์ อบอุ่น แต่พริบตาเดียวก็เปลี่ยนเป็นคนคลั่ง โรคจิต และน่ากลัวได้อย่างแนบเนียน ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีข่าวลือหนาหูว่าสการ์เลตโจแฮนสัน ก็อาจจะมาร่วมแจมในภาคนี้ด้วย อาจจะในบทกิลดาเดนภรรยาของฮาวิเดนหรือบทอื่นๆ ถ้าข่าวนี้จริง นี่จะเป็นการ reunion ของเพื่อนเก่าอเวนเจอร์ ในโลกที่มืดมนที่สุดอย่างก็อตแธมครับ เมื่อเอาชิ้นส่วนจิ๊กซอว์มารวมกัน Joker กลับมา ฮาวิเดนกำลังมา นี่มันกลิ่นอายของ comic ระดับตำนานอย่าง The Long Halloween หรือ Dark Victory ชัดๆครับ แมตต์ รีฟกำลังสร้าง crime saga ที่สมจริง การเอาฮาวิเดนเข้ามาในภาคนี้ น่าจะเป็นการปูพื้นฐานเรื่องการเมืองเน่าเฟะในก็อตแธม และความล่มสลายของระบบยุติธรรม ซึ่งเป็นแก่นแท้ของหนังชุดนี้ เราอาจจะได้เห็นมิตรภาพสามเส้า ระหว่างแบทแมน กอร์ดอน และฮาวิเดน ร่วมมือกันกวาดล้างมาเฟีย ก่อนที่โศกนาฏกรรมจะเปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรู แค่คิดภาพเซบาสเตียนยืนเถียงกับโรเบิร์ตแพตตินสันในศาล หรือฉากสาดน้ำกรดในตำนาน ขนก็ลุกแล้วครับ สรุปสถานการณ์ตอนนี้ The Batman Part ทู กำลังเปิดกล้องถ่ายทำในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เพื่อเข้าฉายตุลาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้ครับ คิดว่า Barry Keoghan ควรเป็นตัวร้ายหลักเลยไหม หรือเก็บไว้ภาค สาม คิดว่า Sebastian Stan เหมาะกับบทฮาวิเดนไหมครับ หรืออยากให้เขาเล่นเป็นใคร บางคนเดาว่าเคเฟสเวอร์ชั่นปกติหรือฮัทก็มีครับ ลองคอมเมนต์วิเคราะห์กันมาครับ ถ้าชอบการอัปเดตข่าวหนังแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง WorldTalkT ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ